ถ่ายรูปถ่ายรูป
ว่าจะให้ครูตุ๊มาอ่านนะคะครูตุ๊บอกไม่ไม่เป็นไร
โอ้ถูกมอบหมายให้ถ่ายรูปอ่ะ อ๋อ
หน้าที่สำคัญ
อ่า
ต้องรีบปฏิบัติหน้าที่
นะครับ หน้าที่ใหญ่หลวง
อ่านี่ผอมานะ
แต่ให้ไปอยู่อนุบาลเพิ่นก็บ่ไปเพิ่นย้านผอให้ลงอนุบาล
ยอด ไม่หลายโลหลายได้ที่ลงเด้อ
ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะท่านศึกษานิเทศนะคะแล้วก็
มันล้อเล่นได้
ท่านอาจารย์วิชัยนะคะแล้วก็สวัสดีคณะครูทุกท่านนะคะค่ะมารยาอาจวิชัยนะคะครูโรงเรียนบ้านงิ้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหัวเราะหัวข้อในขั้นระบุปัญหานะคะ ก็ ปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพด้านกฎหมายและหลักสูตรนะคะเอกสารที่เกี่ยวข้องครูตามมาตรฐานตำแหน่งและก็มาตรฐานวิทยาฐานะนะคะ สำหรับ คณะเรานะคะช่วงชั้นที่สองก็จริงๆก็ว่าจะลอกท่านอาจารย์นะคะ หลายข้ออยู่แต่ก็เห็นด้วยทุกข้อนะคะแต่อันนี้ก็คือข้อที่นำมานี่คือเป็น ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะจากที่ท่านอาจารย์ได้ทำเป็นแนวทางในเบื้องต้นนะคะก็จะมีบอกว่าระบบการศึกษามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะ จะว่าตลอดเวลาก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ อันที่สองก็คือข้อจำกัดด้านเวลาในการพัฒนาตนเองนะคะ ข้อที่สามนะคะต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมอบรมสัมมนามีค่าใช้จ่ายสูงนะคะข้อที่สี่ไม่มีความแม่นยำและก็ชัดเจนในเรื่องกฎหมายวิชาชีพนะคะ สำหรับอันที่สองก็คือปัญหาที่เกิดจากการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะการเขียนแผนไม่มีแผนการสอนการจัดทำคู่มือครูและรายงานการใช้นวัตกรรมนะคะอันแรกเลยก็คือไม่มีนวัตกรรมเป็นของตนเองนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือนวัตกรรมไม่สอดคล้องกับเนื้อหานะคะ อันที่สามก็คือสื่อและอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไม่เพียงพอนะคะอันที่สี่ขาดการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากการนำหลักสูตรไปใช้นะคะแล้วก็อันที่ห้าก็คือไม่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษานะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดจากผู้เรียนไม่ได้พัฒนาตนเองตามศาสตร์พระราชาห้าขั้นตอนนะคะ ที่ในกลุ่มนะคะลงความเห็นกันก็คือผู้เรียนไม่ได้ลงมือปฏิบัติครบทุกขั้นตอนนะคะมันมีห้าขั้นตอนอาจจะปฏิบัติไม่ครบนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือผู้เรียนไม่เข้าใจขั้นตอนตามศาสตร์พระราชาห้าขั้นตอนนะคะอันที่สามผู้เรียนขาดการวางแผนแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนนะคะอันที่สี่ผู้เรียนขาดกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาและขาดทักษะการทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็อันที่ห้าก็คือผู้เรียนขาดทักษะกระบวนการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดจากการอยู่ร่วมกันกับข้าราชการครูในสถานศึกษานะคะก็ ข้อแรกเลยก็คือขาดงบประมาณในการพัฒนาตนเองในการจัดทำสื่อและก็นวัตกรรมนะคะอันที่สองก็คือข้อจำกัดด้านเวลา ในการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับมาตรฐานด้านตำแหน่งและก็วิทยาฐานะของตนเองนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือมีการพูดคุยถึงปัญหา แต่ว่าไม่ได้มีการวางแผนแก้ปัญหาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ในในกลุ่มก็ลงความเห็นกันแล้วนะคะ เราก็เลือกอ่าหัวข้อนี้นะคะ สีฟ้าๆนี้ก็คือเป็นปัญหาที่หนึ่งที่เราเลือกก็คือผู้เรียนขาดทักษะกระบวนการทำงานเป็นขั้นตอน ทีนี้ก็มาถึงขั้นตั้งสมมติฐานนะคะ หรือว่าคาดเดาคำตอบนะคะสำหรับปัญหาของกลุ่มก็คือผู้เรียนขาดทักษะกระบวนการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะสำหรับสมมติฐานของกลุ่มนะคะ ก็ลงความเห็นไว้ห้าข้อนะคะ ข้อแรกก็คือผู้เห็นมีผู้เรียนมีความสำคัญเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นขั้นตอน ข้อที่สองผู้เรียนมีการวางแผนการทำงานเป็นขั้นตอน ข้อที่สามผู้เรียนลงมือปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่วางแผน ข้อที่สี่ผู้เรียนอภิปรายผลการทำงานตามขั้นตอน ข้อที่ห้าผู้เรียนมีความพึงพอใจในการทำงานตามขั้นตอนนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ตามสมมติฐานก็คือข้อแรกนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นขั้นตอน ข้อสองเพื่อให้ผู้เรียนมีการวางแผนการทำงานเป็นขั้นตอน ข้อสามเพื่อให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่วางที่วางแผนนะคะ ข้อที่สี่เพื่อให้ผู้เรียนอภิปรายผลการทำงานตามขั้นตอน ข้อที่ห้าเพื่อให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการทำงานตามขั้นตอนนะคะสำหรับนวัตกรรมหรือกิจกรรมนะคะในการแก้ปัญหานะคะ ก็เราถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมฝึกทักษะการทำงานเป็นขั้นตอน ก็จะแยกเป็นกิจกรรมย่อยอยู่ทั้งหมดห้ากิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือเราก็จะตั้งชื่อก็ให้มันสวยหรูหน่อยนะคะก็อยากอยากให้เด็กสนใจนะคะ ก็ฉันอยู่ไหนในใจเธอก็คือเป็นการให้ความสำคัญของการทำงานเป็นขั้นตอน กิจกรรมที่สองสายใยรักปักดวงใจก็คือเป็นการวางแผนการทำงานเป็นขั้นตอน กิจกรรมที่สามทอฝันร่วมกันก็คือเป็นการลงมือปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่วางแผนนะคะ กิจกรรมที่สี่เปิดใจฉันและเธอก็คือเป็นการอภิปรายผลการทำงานตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ห้ารักมั่นนิรันดรก็คือมีความพึงพอใจจากการทำงานเป็นขั้นตอน สังเกตชื่อเรื่องจะเหมือนซีรีส์นะคะ เพราะว่าในกลุ่มนี้ชอบดูซีรีส์นะครูตาลนะคะ ก็ขอบพระคุณที่มาของชื่อเรื่องนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะก็จะเราจะยกตัวอย่างหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมฉันอยู่ไหนในใจเธอก็คือเป็นการให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะ ก็คือเป็นเกมที่ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ถึงความสำคัญของการทำงานเป็นขั้นตอน โดยการให้เรียนเห็นว่าการทำงานโดยมีการวางแผนทำงานเป็นขั้นตอนดีกว่าการทำงานไม่ได้วางแผนเป็นขั้นตอนนะคะ จุดมุ่งหมายนะคะ จุดมุ่งหมายทั่วไปก็คือเพื่อให้เห็นความสำคัญของการทำงานเป็นขั้นตอน จุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรมก็คือเพื่อให้นักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับข้อดีของการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะสำหรับแนวคิดก็คือการทำงานเป็นขั้นตอนทำให้มีโอกาสได้ระดมความคิดสติปัญญานะคะและความสามารถของสมาชิกในกลุ่มทำให้การทำงานมีความรอบคอบถูกต้องสมบูรณ์นะคะและหากได้วางแผนการทำงานเป็นขั้นตอนที่มีจุด มุ่งหมายข้อมูลวิธีการนะคะและขั้นตอนอย่างชัดเจนแล้วจะช่วยให้การทำงานนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับเวลาที่ใช้ก็คือประมาณหกสิบนาที สื่อก็มีหมวกแว่นตาผ้าผูกคอเสื้อกล้ามเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเข็มขัดกางเกงถุงเท้าและรองเท้า นะคะขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมนะคะก็คือ ขั้นนำมีขั้นนำขั้นกิจกรรมแล้วก็ขั้นสรุปนะคะขั้นนำก็คือครูซักถามถึงประสบการณ์ในการทำงานเป็นขั้นตอนว่านักเรียนแต่ละคนมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะสำหรับขั้นกิจกรรมนะคะนักเรียนก็จะคุณครูก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็นประมาณ ห้าถึงสิบ คนตามความเหมาะสมของแต่ละชั้นเรียนนะคะก็ครูก็อธิบายกติกาก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยให้นักเรียนแต่งตัวให้เพื่อนจากอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมมานะคะซึ่งอุปกรณ์นั้นจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะจะวางไว้อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นหลังห้องหรือนอกห้องนอกห้องเรียนนะคะหลังจากนั้นแล้วก็คือ จะให้เพื่อนในกลุ่มออกไปหยิบอุปกรณ์เครื่องแต่งกายมาแต่งให้นักเรียนโดย ให้ออกไปหยิบคนละหนึ่งชิ้นทีละคนนะคะจนครบทุกชิ้นนะคะแล้วก็ครูก็ให้นักเรียนซักถามข้อสงสัยก่อนที่จะได้เล่นเกมนะคะ เมื่อหมดเวลาในการเล่นเกมนะคะครูจะใช้เวลาให้นักเรียนประมาณสามนาทีนะคะเมื่อหมดเวลาแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะในการแต่งกายชิ้นละหนึ่งคะแนนทั้งหมดมีสิบชิ้นสิบคะแนนนะคะขั้นต่อไปก็เป็นขั้นอภิปรายผลนะคะก็ให้นักเรียนพิจารณาผลงานของแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันอภิปรายถึงการแต่งกาย ของแต่ละกลุ่มที่ได้เล่นเกมนะคะ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มนี่อภิปรายว่านักเรียนมีการวางแผนในการแต่งตัวให้เพื่อนอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรนะคะแล้วก็นักเรียนจะแต่งตัวยังไงให้ถูกต้องรวดเร็วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออภิปรายผลว่าในการทำงานเป็นขั้นตอนมีความสำคัญอย่างไรนะคะทีนี้ก็ถึงขั้นสรุปผลก็คือช่วยกัน สรุปผลจากกิจกรรม แล้วก็ได้แนวคิดว่าการทำงานเป็นขั้นตอนนะคะจะทำให้นักเรียนนะคะได้ระดมความคิดสติปัญญาความสามารถของสมาชิกในกลุ่มของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ในการทำงานนั้นต้องมีความรอบคอบความถูกต้องสมบูรณ์นะคะ แล้วก็หากได้มีการวางแผนการทำงานเป็นขั้นตอนแล้ว มีจุดมุ่งหมายข้อมูลวิธีการและขั้นตอนอย่างชัดเจนนะคะ จะช่วยให้การทำงานนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเหมือนกับการวางแผนใส่เสื้อผ้า บางคนก็ใส่แว่นตาก่อน แล้วก็สวมเสื้อทีหลัง ก็อาจจะทำให้เสียเวลาในการถอดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้การวางแผนก็คือถ้าทุกคนเห็นความสำคัญของการทำงานแบบเป็นขั้นตอนนะคะ การทำงานมันก็จะราบรื่นตั้งแต่ขั้นแรกไปเรื่อยๆนะคะค่ะสำหรับกลุ่มของอ่าแล้วก็มีแบบประเมินนะคะห้าข้อ อันนี้คือจะจบที่แบบประเมินนะคะสำหรับกิจกรรมที่หนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มช่วงชั้นที่สองก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบดูหรือติดซีรีส์
ไม่ใช่หนูค่ะครูตาลค่ะ
ดูตาก็ยังว่าอยู่สงสัยติด
เหลือ เหลือท่านใดยังไม่ ออกรายงานต่อไหมครับ โอ้ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วนะครับผม คุณครูครับ ที่จริงมีแบบสอบถามอยู่นะครับ
ให้เขียนความรู้สึกคนละแผ่นลงชื่อด้วยเพื่อให้ผู้นั้นเอาแบ่งคนละแผ่นความรู้สึกที่ได้รับการพัฒนาตัวเองอาชีพ
ครับผม
จาก ผู้บริหารสถานศึกษามันเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
เขียนไม่ต้องเกรงใจ
อ่า
เพราะว่าเอกสารนี้ก็ ให้ผอ.เรียน นำไปใช้ประโยชน์
ครับ เขียนเขียนใน paper เสร็จออนไลน์ก็มีนะครับ
ลงลง
ผมส่งเข้าไปในกลุ่มแล้ว
ลงชื่อไหมครับนี่ไม่ไม่ต้องลง
เออห้ามเกิน
ไม่ต้องลงชื่อ
เออในกรอบสี่เหลี่ยม
ขออนุญาตครับลงชื่อลงชื่อไหมครับ
อะไรนะครับ
ลง
ฮะ
นี่เหรอครับ
ลงชื่อไหมครับ
อ่าโรงเรียน
มีแบบสอบถามให้แล้ว
ชื่อตนเองด้วย
อันนี้อาจารย์ให้เขียนเป็น
อ๋อ
อ่าเพราะผมจะแยกให้ผอเรียนได้
กระดาษ คืออาจารย์เป็นรุ่นรุ่น ของอาจารย์เป็นรุ่นความพึงพอใจ
ชื่อโรงเรียนชื่อตนเองด้วยถ้าเบอร์โทรก็ไม่ต้องนี้ก็จดไว้พอเวลาพอนี่ก็อย่าลงไป เพราะเขาต้องการเอกสารที่เป็นจริงพอเวลาไปถ่ายภาพจะมี ของครูเบอร์โทรเขาสงสัยก็ถามผอเรียนเอง
ครับ
ไม่ต้องเกรงใจนะครับเขียนตามความเป็นจริง
ประทับใจได้อะไร
เอาละแล้ว ให้ท่านประธานใดปิดกับปิด
ก็เดี๋ยวให้ออกมาทั้งคู่
เออแล้วแต่คุยกัน
มาไหม เตรียมทั้งสองท่านจบแล้วนะนี่
โอ้บอกเป็นยัง
อ่ะท่านสมาน จบแล้วเนี่ยหมดแล้ว เตรียมเตรียมเดี๋ยวครูเขาคิดก่อน
ให้เขียนก่อนส่งก่อนค่อยกล่าว
ได้ลิงก์ใช้ได้อยู่เข้าไปดูผมส่งไปแล้ว ส่งไปในกลุ่มเมื่อกี้ แต่ผมมีมันเกี่ยวมัน ก๊อปลิงก์เก่ามาแก้
ผมแค่ถ่าย ให้ส่งให้โรงเรียนทุกคน ให้ผอ.โรงเรียน
ได้เนาะโอเคก็ได้
เสร็จปุ๊บอย่าลืมถ่ายของตนเองเด้อเก็บไว้ ถ่ายถ่ายถ่ายภาพไว้เออเก็บของตนเองด้วย
คุณครูถ่ายภาพนะครับในลิงก์ก็จะต้องส่งภาพจะส่งภาพนี้ก็ได้หรือภาพประกอบกิจกรรมก็ได้ คุณครูงงเหรอ อาจารย์วิชัยใช้แบบดั้งเดิม
ถ่ายรูปด้านหน้าแล้วส่งได้
เห็นไหม ที่อยากจิตไม่อยากจิตก็ไม่ไม่จบ
ถ่ายรูปนั่นนะครับ ไม่ได้ถ่ายรูปประกอบ
ท่านผอ.มองว่าครูได้ประโยชน์ เขาไม่ล่วงเวลาอะไรเขาไม่ได้สนใจ เนี่ยคือทำไมมีความสุขไง
ถ้าอย่างนี้มียูทูบเบอร์หรือคุณหมอขออนุญาตนะ ไม่ได้อยู่
ได้อยู่เด้
บอกผมแทนบริหาร
ครูปอ สี่เดือน
โอ้ บริหารจัดการเก่ง
รวบรวมเป็นโรงเรียนเด้อให้ผมแค่สองชุดผมจะถ่ายไว้ของโรงเรียน บ้านนานองโรงเรียนบ้านงิ้ว นั่นก็มอบให้ผอ.โรงเรียน ตรงนี้ท่านก็รายงานผลวิเคราะห์คำนปันได้ บทที่สี่ รวบรวมเลยเป็นโรงเรียนบ้านงิ้วโรงเรียนบ้านวังนอง
เป็นสองชุดนะครับ
สำคัญอย่าลืมถ่ายก่อนนะครับ ก่อนจะส่งให้ผอ
นะครับ เมื่อเมื่อวานวันก่อน
ต้องเขียนบัญชีวิชาการ
นะครับ ก็ ตัวผมเองก็ได้จินตนาการได้ยินเสียงแต่ท่านอาจารย์วิชัย เสียงท่านพูด เสียงท่าน หัวเราะ บางครั้งที่มีออนไลน์ก็มีเสียงเทศด้วย <laughs> ใน ในข้างหลังนะครับ สิ่งที่ผมจินตนาการเรื่องรูปร่าง อาจารย์วิชัยน่าจะเป็นอย่างนี้ เป๊ะเลยครับ